โอเคครับผม วันนี้ผมจะมาสอนคอมโบ หมัดมังกรแล้วก็ผลน้ำแข็งแล้วก็หอกคาตาคุรินะ ไม่รู้ว่าถูกใจใครหรือเปล่า แต่ก็ ผมพยายามมากนะคลิปเนี้ยแต่ก็ คอมโบนี้ไม่ค่อยยากแล้วก็ไม่ค่อยง่ายนะผม ก็ประมาณกลางๆนะ มันจะยากช่วง หอกคาตาคุรินะ โอเค คอมโบที่หนึ่งเริ่มเลย ขั้นตอนแรกแช่แข็ง แล้วก็นี่แหละตามนี้หมัดมังกร แล้วก็ดึงกลับมา แล้วก็ไถเข้าไป โอเค คอมโบนี้ก็ไม่ one shot นะ แต่ก็เกือบตายนะทุกคน ก็ถ้าแบบว่าแบบเนี่ย5 6 7นะ เฮ้ย6 5 7นะ เลือดก็น้อยเติบ เอ้ย น้อยมากนะ <laughs> น้อยเติบอะไรวะ โอเค โอเค คอมโบ2คอมโบที่2เนี่ยก็เป็นคอมโบแบบ ไม่ค่อยยาก แล้วก็ไม่ค่อยง่ายนะ มันจะยากช่วงดึงนะทุกคน หอกคาตาคุริเป็นอะไรไม่รู้ มันจะ แบบยากช่วงดึงนะ เนี่ย ปึ๊บ มันต้องดึงให้เร็วนะ ถ้าดึงไม่เร็วอ่ะ เขาเปิดฮาคิทันเรียบร้อยเลย โอเค ประมาณนี้ เลือด แรงนะ แต่ไม่ one shot ถ้าเลือดโดนต่อๆเหลือครึ่งหลอด แต่ว่าโดนคอมโบนี่น่าจะหายนะ โอเค คอมโบ3 คอมโบแถม คอมโบนี้ไม่แบบเอาไว้แบบต่อๆนะทุกคน โอเค เหมือนเดิม น้ำแข็ง อันนี้ก็เริ่มเป็นหอกนะ ดึงกลับมาแล้วก็ไถ แล้วก็มังกรอัด อะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเค ไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปกันเลยดีกว่า ว่าผมจะโดนยำขนาดไหนทุกคน ไปเลย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness.